ครับวันนี้ เป็น วันพิเศษนิดนึง มาเข้าชอเจ็ด แทนชอ ชอ ที่นี่ไม่ค่อยจะ มีเขามีธุระเยอะ วันนี้ วันที่เก้า พฤศจิกายน มาแทนชอ ที่อุตรดิตถ์พอคลอแต่ก็มาแทนชอก็มีหลายๆคนเขามาแทนกันอยู่ อากาศก็เงียบ มาตอนนี้ก็โอ้โห ดึกเลย เที่ยงคืนกว่าตื่นมาประมาณห้าทุ่มเข้าเวรตั้งแต่เที่ยงคืน จบเวรอีกทีก็แปดโมงเช้า ก็ มีดีเซลอยู่ในโรงรถจักรเยอะ วันนี้ก็พามาเดินดู เรื่อยๆมีรถอะไรมั่ง โอ้คุณปู่ก็เขาก็ยังอยู่ตลอด นะ นี่ก็เป็นโรงซ่อมเดี๋ยวผมจะให้ดูโรงซ่อมนะซ่อม นี่นี่คือหน่วยลมหน่วยไฟฟ้าหน่วยช่วงล่าง นี่ให้ดูอันนี้คุณปู่ จี อี เก่า อันนั้นเครนรถยก อืมตรงนี้น่าไกลหน่อย นะอันต้อม น่าจะวันนี้ก็ยังซ่อมอยู่ ซ่อมเสร็จก็ไปกลับไปหาเงินต่อ อากาศ ช่วงนี้อุตรดิตถ์ ยังไม่หนาวเลยเนาะ ไม่รู้ที่อื่นเป็นไงบ้างก็ไม่รู้ นี่สี่ศูนย์สามเก้าอ๋อสี่ศูนย์สามเก้าตัวนี้ รู้สึกว่าจะมันมันจะลากรถขบวน หนักๆเยอะเกินไปหน่อย วิ่งน้ำมันสุก น้ำมันสุกก็คือน้ำมันดีเซลที่ ที่เขา กลั่นแล้วอ่ะ มาจากป๊อกแป๊กสระบุรี อันนั้นมันมีทั้งหมดหกสี่สามมีทั้งหมดหกสี่หนึ่ง อืม เยอะอยู่ หน่วยไฟฟ้า เดินไปเรื่อย มีเข้าชอ ส่วน ช่างเครื่องช่างเครื่องก็มาแทนเป็นปุกเหมือนกัน เป็นคุณอำนาจอนุรักษ์ เคยทำงานด้วยกันอยู่ วันนี้คงจะเรียบร้อยอยู่ไม่มีปัญหา สถานการณ์น่าจะปกติ เดินเที่ยวได้เลย ทั้งโรง จะพามาดูโรงบำบัดน้ำเสีย รถไฟเขาค่อนข้างใส่ใจกับคนอื่น เกี่ยวกับ เรื่องโรงบำบัดเรื่องอะไร เขา เวลาซ่อมเวลาอะไรเนี่ยเขาเขาจะมี ประเภทแบบว่าน้ำมันรั่วไหลพวกอะไรเงี้ย ก็เกี่ยวกับเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ เรื่อง นี้เขาก็ปฏิบัติตามกฎเทศบัญญัติ ก็ตอนนี้ก็สร้างโรง บำบัด น้ำเสียบำบัดพวกน้ำมันเสียอะไรเงี้ย นี่ช่วงนี้ก็ กลางคืนมืดๆไม่ค่อยสว่างอะไรอันนี้ดีเซลรางที่จะซ่อมอยู่ โอ้ เงียบสงัดจริงๆ นี่ อากาศไม่ไม่ไม่เย็นเลย ทั้งๆที่ว่าประมาณเดือนตุลาต้นต้นเดือนตุลายัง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 เย็นกว่านี้อาจจะเป็นเพราะฝนตกก็ได้ วันนี้ วันจันทร์ น่าตอน สายๆน่าจะกลับเข้าบ้าน ที่ดารา ไม่มีอะไรมาก วันนี้เข้าเวรชออยู่ ก็ประมาณนี้ครับ เวรบ้านนอก เวรภูธรดิไม่ใช่เวรบ้านนอก ก็ประมาณนี้มันมันไม่มีอะไร มีแต่รถผ่านเราเป็น รถที่ว่าวิ่งวิ่งจากกรุงเทพออกมาประมาณตอนค่ำๆก็จะมาถึงเรา ตอนกลางคืน เราจะเป็นพวกแบบนิดมิดไนท์แต่ว่ามันก็ จะมีพวกปคลช่างเครื่องที่ว่าวิ่งเข้าผ่าน วิ่งเข้ารับเวรก็ไม่ค่อยมากนะแต่ตอนหลังเขาว่าศูนย์ จะตัดลงที่ปากอำเภอมั่งแบ่งแบ่งงานกันใหม่ บางซื่อต่อไปก็คงจะไม่ได้วิ่งยาว น่าจะไม่ถึงเชียงใหม่ละน่าจะถึงแค่นครสวรรค์ วันนี้เอาแค่นี้ก่อน